สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ วันนี้อยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดค่ะ วันนี้อ้อพามาชมรถนะคะ รีวิวชมรถกันที่พร้อมจะส่งมอบแล้วนะคะ คันที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ แต่งหล่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจะมารับรถในวันพรุ่งนี้ค่ะ ของบริษัทกรีนพาร์คแลนด์จำกัดนะคะเดี๋ยวพาไปชมรถกันก่อน นี่นะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยสวยงามมากนะคะ สวัสดีคุณนวสรนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดหัวใจนะคะ ภาพเสียงชัดไหมคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ถ้าภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดแจ้งได้เลยนะคะ เท่าไหร่คะคันนี้ราคา 1,376,000 บาทค่ะ รวมสีขาวมุกแล้วนะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ 1.9 เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีค่ะ ตัว Elegant Smart นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของเรา ก็จะมีแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีคิ้วล้อ มีกาบข้างแล้วก็มีคาดเอวนะคะ มีไฟด้วย ชัดเจนค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทักทายแฟนเพจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถกันนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานช่วงบ่ายเนาะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พามาให้ชมเนาะ นี่ สวัสดีค่ะพี่อ้อแชร์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่หน้าหล่อๆนะคะ เห็นกระจังหน้าแบบนี้รู้เลยว่าเป็นตัว MU-X นะคะ อันนี้ไฟนะคะ เราเปิดไฟหรี่ไว้เนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ สเกิร์ต นะคะ ยาวขึ้นมาด้านบนด้วย ตอนนี้จะมีไฟหรี่ให้ด้วยนะคะ ติดตั้งให้เราเรียบร้อยเป็นชิ้นงานเดียวกัน เว้นตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ก็ยังทำงานปกตินะคะ ไม่ได้ปิดทับเนาะ ส่วนตัวไฟตัดหมอกก็จะอยู่ด้านล่าง ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ อันนี้สเกิร์ตนะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเนาะ ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนี่ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ประกบเข้าไปแบบนี้ อันนี้ในส่วนของชิ้นงานด้านหน้านะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดู รอบๆคัน มีสีขาว สีดำ แล้วก็ตัดคลิปสีแดงด้วย นี่นะคะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรของอ้อ 0894999840 หรือว่า ID Line นะคะ aor5090 ค่ะ อยากรอแบบนี้นะคะ มาได้เลย อันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ Elegant คือตัวรองท็อปเนาะ ถ้าตัวท็อปจะเป็นตัว Ultimate มีทั้งหมด4รุ่น4เกรดนะคะ แชร์แล้วค่ะ คุณนวสรขอบคุณนะคะ MU-X สวยมากๆ แต่งยังไงก็สวยใช่ไหม โอเค เดิมๆก็สวยค่ะ อันนี้แต่งหล่อเสริมหล่อเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความสวยความเข้มความดุขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มเติมอันนี้เป็นคิ้วล้อนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวเนาะ ในส่วนของล้อแม็กเนี่ย ตอนนี้จะเดิมๆนะคะ ล้อแม็กที่มาจากโรงงานจะเป็นขอบ 18 นะคะ ออกจะเป็นสีเทาเนาะ ขอบ 18 เป็นยางของ Bridgestone ค่ะ นี่ ซีรีส์ยาง 265/60R18 นะคะ แล้วก็มีกาบข้างค่ะ กาบข้างนะคะจุดนี้ ที่ประตูทั้งสองบาน ซ้ายขวานะคะทำให้รถดูดุดันบึกบึน นะคะแล้วก็แต่งสวยแต่งหล่อได้ด้วยนะคะเพิ่มความสวยงาม คิ้วล้อด้านหลังนะคะแล้วก็ด้านท้ายเห็นไหมคะเราเปิดไฟหรี่ไว้ด้านในเนาะ ไฟด้านท้ายติดยาวมาถึงตรงนี้เขาเรียกคาดเอวนะคะคาดเอวด้านท้ายตัวนี้มีไฟด้วย นี่นะคะ ไฟสีแดงติดด้วยนะคะแล้วก็ขอบตัวอักษรนี้ก็ติดด้วย สวยงามนะคะเป็นชิ้นเดียวกัน ยาวเลยนะคะจากไฟด้านซ้ายมาที่ไฟด้านขวา นี่ แล้วก็ด้านล่างค่ะด้านล่างจะเป็น ชายสเกิร์ตด้านล่างนะคะให้ดู ริมฝั่งนี้ นี่นะคะ อันนี้ตัวอักษรนะคะจะเขียนไว้ Redefine นะคะ นี่ ตัวฝาท้ายนะคะ นี่เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ กดเปิดปิดจากไฟฟ้าได้เลยกดสั่งจากงานจากรีโมทนะคะ กดเปิดที่ตัวรถก็ได้นะคะที่จุดนี้แล้วก็ที่ฝั่งคนขับด้านในทั้งหมด4จุดนะคะเปิดปิด เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ นี่ อันนี้เบาะทั้ง3แถวนะคะ ทั้งหมด7ที่นั่งค่ะ บรรทุกจำนวนคนได้7ที่นั่งนะคะแล้วก็ด้านหลังก็เหลือพื้นที่บรรทุกไว้ตรงนี้ หรือว่าแถวที่3นะคะถ้าเกิดเราไม่บรรทุก คนเนาะเราก็บรรทุกของได้เลย พับลงแบบนี้นะคะ นี่พับราบนะคะไว้สำหรับวางของได้เลย แถว2ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะพับยาวๆวางของหรือว่าสามารถนอนเล่นในรถได้เลยนะคะ เด็กๆเล่นด้านในรถเนาะนอนพักผ่อนได้หรือแม้กระทั่งลูกค้าไปเที่ยวนะคะต่างจังหวัด ก็สามารถนอนในรถได้นะคะมีมาแล้วลูกค้าใช้งานได้จริงนะคะพับเบาะทั้ง2แถวแล้วก็นอนได้เลยนะคะ พับราบนอนได้เลยเนาะพื้นที่จะเยอะๆหน่อย นี่ตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์นะคะกัน ตอนนี้มีการหนีบด้วยนะคะกรณีที่กดปิดแล้วคนยังอยู่ด้านในเนาะพอเจอคนปุ๊บเขาก็จะหยุด อันนี้กดปิดไฟฟ้านะคะ มาดูเบาะแถว2กันบ้าง นี่นะคะอันนี้เป็นหนังจากโรงงานนะคะ สีน้ำตาล อันนี้เบาะแถว2นะคะขึ้นลง กดตรงนี้ค่ะ พับลงมาเลย ขึ้นลงจากตรงนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่มีผู้โดยสารเราก็สามารถพับราบแบบนี้ นี่นะคะ ยาวไปด้านหลังได้เลยนะคะ ที่วางแก้วมีให้ทุกแถวนะคะอันนี้ของแถวที่3เนาะ สำหรับแถวที่2นะคะที่วางแก้วเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเราเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ถ้าไม่มีผู้โดยสารตรงกลางเราสามารถดึงออกมาได้ นี่นะคะ เป็นที่เท้าแขนก็ได้ หรือว่าจะเป็นที่วางแก้วก็ได้เช่นเดียวกันนี่นะคะ พนักพิงศีรษะดึงขึ้นดึงลงได้นะคะ ปรับระดับได้ แล้วแต่สรีระของผู้โดยสารนะคะ แล้วก็สามารถติดตั้งเบาะเด็กได้ด้วยนะคะ เบาะตรงนี้เนาะเบาะแถว2เบาะด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แอร์ก็มีให้ทุกแถว อันนี้แถว2แถว3นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบต ตรงนี้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ มี USB Fast Charge ให้นะคะ นี่2จุด แล้วก็ชาร์จ ปลั๊กไฟนะคะ อันนี้ 220 โวลต์ 150 วัตต์นะคะ แล้วก็ที่แขวนถุงนะคะ ถุงสัมภาระเนาะมีให้เบาะแถว2ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะคะ ปรับเอนได้อีกเนาะ ลองสาธิตให้ดู นี่นะคะ เอนได้ ปรับเอนนอนได้เลยนะคะ ก็มีตัวล็อกเด็กนะคะ ประตูซ้ายขวานะคะ เป็นประตูหลัง มีล็อกเด็กด้วยนะคะ กรณีที่มีเด็กๆอยู่ด้านในรถ เราก็ล็อกไว้นะคะ เปิดได้จากด้านนอก แต่ถ้าไม่ล็อกก็สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์เปิดปิดก็มีทั้งซ้ายขวาเช่นเดียวกัน เป็นประตูบานหน้านะคะ ซ้ายขวาแล้วก็มีตัวนี้ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวกันนะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะก็คือ การขโมยนั่นเองนะคะ มีระบบการขโมยให้ด้วย เบาะด้านหน้านะคะ จะเป็นเบาะแบบคูแม็กทั้งคู่เลยคู่หน้านะคะ นี่ ทั้งสองเบาะเลย มีที่เท้าแขนตรงกลางนะคะ แล้วก็ เปิดปิด มีที่เก็บของ เบรกมือ ไฟฟ้า เบรกโฮไฟฟ้านะคะเกียร์ออโต้นะคะ แบบ Lineartronic ใช้ได้2ระบบเลย ระบบแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ จอขนาด 9 นิ้วนะคะ ตอนนี้มีเกียร์ถอยนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยปุ๊บภาพจะโชว์ที่หน้าจอรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ สะท้อนหน้าจอได้ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ดูหนังฟังเพลงได้นะคะ วิทยุก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะ ปุ่มกดสตาร์ทเนาะ นี่ ACC on นะคะ แล้วก็สตาร์ทระบบไฟก็จะทำงาน ที่ชาร์จแบตด้านหน้าก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงจุดนี้ อันนี้เป็น USB นะคะ AUX อยู่ตรงจุดนี้ ให้ดูหน้าจอนะคะ เป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ
ตอนที่ไป ทำข่าวนะครับที่
ปรับเสียงจากหน้าจอก็ได้นะคะหรือปรับเสียงจาก
ปัตบูเกมนะครับในกีฬายกชาติโอ้โห
ตัวพวงมาลัยก็ได้นะคะ
มีกีฬา
คนขับไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยเนาะรับสายวางสายได้เลย ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะคะ ที่ เก็บของนะคะ ตอนนี้มี2ชั้นเนาะ นี่นะคะ มีให้2ชั้น ตรงนี้จะเป็นตัวปิดแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารนะคะ สามารถเปิดปิดได้กรณีที่เราติดตั้งเบาะเด็ก ที่เบาะฝั่งด้านนี้นะคะ ที่วางแก้วมีให้ทั้งสองฝั่งค่ะซ้ายขวา ที่วางขวดน้ำนะคะ ที่ประตูมีให้ทุกจุดเลย กระจกมองหลังแบบปรับแสงอัตโนมัตินะคะ ตอนนี้จะมีไฟบอกอยู่เห็นไหมคะ สีเขียวๆเนาะ นี่นะคะ ที่เก็บแว่น นี่นะคะ ตัวบังแดดนะคะ มีกระจกให้ด้วย ไฟฉุกเฉินจะอยู่จุดตรงนี้นะคะ นี่เลย แผงคอนโซลนะคะ ตอนนี้จะบุหนังนะคะ บุหนังให้ ตรงนี้ก็จะเป็นหนัง นะคะ หัวเกียร์เป็นหนัง ที่เท้าแขนเป็นหนังค่ะ แล้วก็ตัว soft touch นะคะ ที่เท้าแขนตรงแผงประตูก็เป็นหนังให้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ 1.9 Elegant Smart สำหรับใครสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ราคา 1,376,000 บาท รวมสีขาวมุกแล้วนะคะ ถ้าเป็นสีอื่นก็จะถูกกว่า 12,000 บาทเนาะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ อยากจะแต่งรถแบบไหนแนวไหน ปรึกษาก่อนได้นะคะทำอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่ ออกรถได้ไหมนะคะ ติดปัญหาเรื่องเครดิตนะคะ แบบไหนยังไงสามารถมาปรึกษาก่อนได้นะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะจะซื้อสดซื้อผ่อนรับหมดนะคะ มาปรึกษากันก่อนได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0894999840 ค่ะ ส่วน ID line นะคะ aor5090 อันนี้ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ กลางคืนจะเห็นชัดกว่านี้นะคะ ตัวไฟสวยงามมาก สนใจนะคะ หรือว่ามีญาติพี่น้องสนใจแนะนำมาได้เลยนะคะ มีค่าแนะนำให้ ทุกคันเลยนะคะสำหรับใครที่แนะนำลูกค้ามาเนาะมีค่าแนะนำให้ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปนะคะ จอดอยู่รอส่งมอบเหมือนกันนะคะ แต่งรถแล้วตัวท็อปเนี่ยจะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะลายนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวเริ่มต้นค่ะตัว Active ให้ดูนิดนึงนะคะ นี่ตัวเริ่มต้นนะคะ ตัว Active แม็กก็จะเล็กกว่าเป็น 17 นิ้วนะคะ มีสีบรอนซ์กับสีขาวมุกให้เลือก ใครสนใจรุ่นไหนนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยรวมถึงรถกระบะด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งมอบลูกค้านะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึง ยังไงก็ฝากแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ไม่ว่าจะดูไลฟ์สดหรือว่าดูย้อนหลังเนาะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ